It's going down.
ครับ คลิปนี้ก็จะเป็นในส่วนของการตรวจแบบ Vertical audit นะครับนะตรวจในเรื่องของกระบวนการทดสอบกระบวนการสอบเทียบนะครับว่าถ้าเราตรวจในส่วนของ Vertical นะครับมันมีเทคนิคมีกระบวนการตรวจยังไงนะครับนะ ซึ่ง เราไม่ได้เจาะเฉพาะในส่วนของขั้นตอนการทดสอบหรือขั้นตอนการสอบเทียบอย่างเดียวนะครับ นะมันจะเริ่มตั้งแต่การรับใบคำร้อง จนถึงการออกรายงานผลนะครับนะเดี๋ยวมาฟังกันครับว่าถ้าจะตรวจในส่วนของกระบวนการทดสอบหรือสอบเทียบนะครับ นะเราจะตรวจอะไรบ้างนะ มีขั้นตอนยังไงนะครับตรวจตรงจุดไหนบ้างนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นไกด์ไลน์นะครับให้กับทุกท่านได้นำไปใช้กันนะครับ
การตรวจนะครับ ประเภทที่ 2 ของ 17025 นะครับ เราเรียกว่า Vertical audit นะครับนะหรือ Vertical checklist นะคำถามสำหรับการตรวจกระบวนการทดสอบหรือกระบวนการสอบเทียบนะครับนะซึ่ง เราจะต้องตรวจนะครับ ให้ cover ทุก method ใน lab scope ของเรานะครับนะ โอเคนะครับนะทีนี้ vertical checklist นะครับมีหลายๆท่านบอกว่า มันเขียนยากมากเลยอาจารย์ เนาะผมไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดีนะครับนะที่จริงนะครับถ้าคุณเข้าใจวิธีการเขียนเนาะนะครับซึ่งเดี๋ยวหลังจากที่ได้ลองเขียนนะครับคุณจะบอกเลยว่ามันง่ายมาก มันง่ายกว่าตัวแรกอีกมันง่ายกว่าตรวจแนวนอนอีกครับ เพราะอะไรฮะเพราะมันเป็นกิจกรรมที่คุณมีการทำอยู่แล้วนะฮะคุณมีการทำอยู่แล้วทุกวันนะครับนะตั้งแต่รับใบคำร้องจนถึงการออกรายงานผลนะฮะ นะซึ่งมันก็เป็นลูปเป็นโฟลว์เดิมๆที่คุณทำอยู่แล้วนะครับ นะ ดังนั้นถ้าคุณตีโจทย์แตกเนาะคำถามมันก็จะออกมาแบบเยอะมากครับนะตั้งคำถามแบบว่าสบายเลย นะครับเดี๋ยวไม่เชื่ออาจารย์เดี๋ยวลองดูนะครับว่า vertical checklist เนี่ยมันจะง่ายกว่า horizontal อีกเพราะเราแทบจะไม่ต้องตีความเลย มันเป็นกิจกรรมที่เราทำอยู่แล้วเราแค่ดึงสิ่งต่างๆเหล่านั้นครับมาตั้งเป็นคำถามนะครับ นะทีนี้การตรวจ vertical checklist นะครับเบื้องต้น เราต้องเขียน flow ก่อนนะครับนะ ทำไมต้องเขียน flow ครับเพราะจะได้ทำให้เราเห็นว่า process ตั้งแต่ต้นจนจบนะฮะตั้งแต่ input ถึง output นะครับของกระบวนการทดสอบและสอบเทียบโดยทั่วไปเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะโดยทั่วไปมันมีอะไรบ้างนะและแต่ละเงื่อนไขแต่ละขั้นตอนครับเราสามารถที่จะตั้งคำถามตรวจอะไรได้บ้างนะครับ มาดูกันนะครับ โอเคนะครับ นะครับ คุณดูโฟลว์นี้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาต เขียนนะครับเป็นตัวเลขเนาะ ถ้าเราจะแบ่งเป็นกิจกรรมเนาะ 1 2 3 4 5 6 7นะ 8 9 10 11นะครับ11นะ การจัดทำ Vertical checklist นะครับ อาจารย์จะแบ่งเป็น 11 ขั้นตอนนะครับ ซึ่งทั้งกระบวนการทดสอบหรือกระบวนการสอบเทียบนะครับนะขั้นตอนมันก็จะไม่หนีกันนะครับนะเริ่มตั้งแต่ การทบทวนใบคำร้องนะครับนะ contract review ของเรา นะ1เนาะ2ครับ2เนี่ยจะพูดถึงเรื่องของตัวอย่างนะตัวอย่างก็คือฮะตัว product ที่ส่งมา test นะหรือตัวเครื่องมือที่ส่งมา cal ใช่ไหมครับ ซึ่งในส่วนของไอตัวอย่างทดสอบหรือตัวอย่างสอบเทียบที่ส่งมานะครับ มันก็จะมีเรื่องของการทวนสอบตัวอย่างนะในหัวข้อที่2นะฮะหัวข้อที่ 2 การทวนสอบตัวอย่างนะครับ ว่าตัวอย่างมีสภาพปกติหรือไม่มัน มีการเบี่ยงเบนหรือเปล่าตัวอย่างมัน normal หรือ abnormal นะครับ ทวนสอบเสร็จแล้วคุณต้องมีการชี้บ่งและจัดเก็บนะฮะข้อที่ 7.4 มีการติดป้ายชี้บ่งรวมทั้งมีการจัดเก็บนะเพื่อรอทดสอบรอสอบเทียบ กระบวนการจัดเก็บของเรามันมีเงื่อนไขหรือเปล่านะครับ นะข้อที่3เนาะข้อที่4ครับ นะก่อนที่จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการทดสอบหรือสอบเทียบครับ ผู้ทดสอบหรือผู้สอบเทียบนะครับ ต้องมีหลักฐานที่แสดงถึงความสามารถนะครับ ข้อที่ 6 2 3 อันนี้จะเป็นในเรื่องของพวก ใบ cer ต่างๆนะครับใบ cer นะหรือในเรื่องของไอ ใบประเมินต่างๆนะครับ ใบประเมินต่างๆนะอาจจะเป็นใบ cer จากการอบรม หรือเป็นบันทึก OJT จากการอบรมต่างๆ มีการประเมินผลด้วยครับนะ6 2 3 คือ หลักฐานที่แสดงถึงทักษะความสามารถของเจ้าที่ของเราครับ ก็จะมีทั้งใบ cer มีทั้งหลักฐานการประเมินผลการทำข้อสอบนะครับ บางทีก็อาจจะทำ พวก ทดสอบแล้วเอามาเทียบกันนั่นนู่นนี่นะครับนะส่วน 6 2 5 6 2 6 ครับ อันนี้เป็นเรื่องของการมอบหมายงานครับ มอบหมาย นะ มอบหมายนะครับ นะซึ่งถ้าคุณไปดูใน detail ของข้อที่ 626 ครับนะมันจะพูดถึงเรื่องของการมอบหมายงานที่เป็นเฉพาะประมาณคือนะไอ เจ้าที่ทดสอบคนนี้หรือเจ้าที่สอบเทียบคนนี้ที่จะรับงานตัวนี้นะครับมีหลักฐานที่แสดงถึงการมอบหมายงานหรือไม่นะ การมอบหมายงานมันจะต่างกับ ตัว JD นะครับ JD เนี่ยมันจะเขียนระบุหน้าที่เป็นตำแหน่งนะหนึ่งอย่างเช่น1ตำแหน่งอาจจะมีเจ้าที่ทดสอบ4คนนะเจ้าที่ทดสอบทั้ง4คนก็ใช้ JD ใบเดียวกัน นะแต่ทั้ง4คนนี้มีการทำงานที่อาจจะแตกต่างกันนะครับคนที่1อาจจะทดสอบได้3 method คนที่2อาจจะทดสอบได้4 method ดังนั้นเราต้องมีหลักฐานที่บอกว่าเฮ้ยไอคนที่1ทดสอบได้แค่3นะไอคนที่2ทดสอบได้4นะเราเรียกว่าเอกสารมอบหมายงานนะครับนะมันจะตรงกับข้อที่626 626นะครับนะอันนี้คือตัวที่4จุดที่4นะจุดที่5นะครับจุดที่5นะ เรื่องของ การควบคุมสภาวะแวดล้อมนะครับซึ่งถ้าเป็นแลบสอบเทียบแน่นอนครับ ก่อนที่จะสอบเทียบก็ต้องมีในเรื่องของการบันทึกอุณหภูมิความชื้นต่างๆแต่ถ้าเป็นแลบทดสอบในบางแลบนะครับเรา ใน method มันไม่ได้มีระบุในเรื่องของการควบคุมสภาพแวดล้อมต่างๆเหล่านั้นนะครับก็ดังนั้นข้อที่ 6.3 ก็ไม่ต้องตรวจนะครับนะ บางเงื่อนไขการทดสอบเนี่ยเราทดสอบในภาวะปกติทั่วๆไปนะครับ จุดที่ 6 ครับเรื่องของ บันทึกการทดสอบเครื่องมือนะก่อนที่จะทำการทดสอบหรือก่อนที่จะทำการสอบเทียบนะครับ นะขอดูด้วยนะครับแล้วก็ส่วนที่ 7นะฮะตรงนี้สำคัญเลย ที่ 7นะ ส่วนที่ 7เนี่ยเราจะให้นะเจ้าที่ทำการทดสอบ หรือทำการสอบเทียบนะครับนะโดยเป็นการตรวจแบบ Witness นะครับ Witness หรือ Observe นะก็คือแล้วให้เจ้าที่ทำการทดสอบหรือสอบเทียบให้เราดูนะครับ นะโดยในวิธีการนะครับ คุณต้องให้เจ้าที่เนี่ยเขาอธิบายไปด้วยว่า ขั้นตอนที่1ทำยังไงขั้นตอนที่2ทำยังไงขั้นตอนที่3ทำยังไงนะ ซึ่งคุณก็จะต้องดู เทียบกับ WI การทดสอบหรือการสอบเทียบด้วยดังนั้นการตรวจในข้อที่7นี้นะครับคุณต้องมี WI การทดสอบหรือการสอบเทียบนะที่เป็นฉบับล่าสุดนะครับถือเอาไว้ในมือ และให้เจ้าที่ทำการทดสอบหรือสอบเทียบให้เราดู โดยให้เขาอธิบายด้วยว่าขั้นตอนที่1ทำไง2ทำไง3ทำไงเนาะอาจจะอธิบายเป็นภาพรวมก็ได้นะครับนะทำไมต้องให้เจ้าที่ทดสอบหรือสอบเทียบอธิบายด้วย เพราะถ้าเราปล่อยให้เขาทำการทดสอบหรือสอบเทียบโดยที่ไม่บอกอะไรเลย เราก็จะไม่รู้ว่าณตอนนี้เขาทำอยู่ในถึงขั้นตอนไหนถูกไหมฮะดังนั้นให้เขาบอกด้วย1ทำอย่างนี้2ทำอย่างนี้แล้วก็ดูครับว่าเขาทำได้ถูกต้องตามขั้นตอนหรือเปล่านะครับนี่ข้อที่7เนาะ ข้อที่8นะครับ8กับ10ตรงนี้ จะเป็น2ข้อที่ข้อมูลต้องตรงกันครับ ข้อที่8ก็คือบันทึกผลที่เป็นข้อมูลดิบครับ raw data ที่เป็น raw data เนาะ นะส่วนใหญ่ในการทดสอบหรือสอบเทียบครับ เจ้าที่มักจะนะลงข้อมูลดิบในบันทึกในแบบฟอร์มเปล่านะหรือในตัว blank form นะครับนะซึ่งไอ้ผลการ ทดสอบหรือสอบเทียบที่ได้นี่ครับเราก็จะนำมาใส่ในโปรแกรมของเราครับที่จะทำ report นะซึ่งโปรแกรมที่เราทำ report ส่วนใหญ่ก็เป็น Excel นะซึ่งเราก็มีการผูกทรงผูกสูตรต่างๆเอาไว้นะดังนั้น การ transfer ข้อมูลระหว่างบันทึกที่เป็น raw data ครับกับ report ที่ส่งลูกค้านะครับในข้อที่ 10เนี่ยข้อมูลต้องตรงกันนะครับ ข้อมูลต้องตรงกัน นะครับ ดูตัวเลขต่างๆด้วยว่ามีการ transfer ข้อมูลนะถูกต้องตรงกันหรือเปล่านะครับ ผิดพลาดไหมนะฮะซึ่งก็จะมีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับที่ใน raw data ตัวเลขหนึ่งส่วน report อีกตัวเลขหนึ่งนะครับ เนื่องจากบางทีคนที่ทำการทดสอบกับคนที่ทำ report เนี่ย อาจจะไม่ใช่คนเดียวกันนะเจ้าที่ทดสอบก็ทำการทดสอบลงข้อมูล raw data ข้อมูลดิบ เสร็จแล้วก็จะมีเจ้าที่คนหนึ่งครับ เอาข้อมูลดิบตรงนี้ไปพิมพ์ลงคอมนะครับ นะดังนั้นโอกาสที่จะอ่านตัวเลขผิดพลาดมันก็มีนะเราต้องตรวจด้วยนะครับ ว่าข้อมูลมัน transfer ตรงกันหรือเปล่านะครับ ส่วนข้อที่ 9 นะครับ เรื่องของการประเมิน uncertainty ครับขอดูหลักฐานการประมาณค่าความไม่แน่นอนในการวัดด้วยนะครับ ถ้าเป็นแบบสอบเทียบก็ต้องมีการประเมิน uncer ทุกครั้งที่มีการสอบเทียบ แต่ถ้าเป็นแลบทดสอบนะครับนะส่วนใหญ่แลบทดสอบก็จะระบุนะครับว่า กรณีลูกค้าร้องขอนะแลบก็จะมีการประเมิน uncer ด้วยนะแต่ไม่เป็นไร เราก็ขอดูเรื่องของการประเมิน uncer นะที่แลบจะต้องมีการประเมินให้มันสอดคล้องกับข้อที่ 7.6 นะครับนะก็ขอดูด้วยไม่เป็นไรนะครับ และข้อที่ 11 นะ report ที่คุณทำเสร็จแล้วนะครับ คุณต้องมีการจัดส่งให้ลูกค้าเนาะ จัดส่งเสร็จแล้วการจัดเก็บ report ครับ การจัดเก็บ report จะมีอยู่ 2 ข้อนะครับ 7.11 เป็นการจัดเก็บที่อยู่ใน soft file นะครับ soft file เนาะ คอมนะครับ ส่วน 8.4 ครับ เป็น paper นะครับ เป็น paper นะ 8.4 ครับ เป็น paper ขอดูการจัดเก็บ report ด้วยครับว่า soft file เก็บยังไง ป้องกันความลับไหมนั่นนู่นนี่นะป้องกันความลับหรือเปล่านะครับนะรวมทั้งป้องกันการเข้าถึงข้อมูล การปลอมแปลงอะไรต่างๆว่าไปนะครับนะส่วน 8.4 ก็ดูในเรื่องของการจัดเก็บที่เป็น paper นะจัดเก็บเอาไว้ที่ไหนนะมีการ ทำสำรองไว้หรือไม่นะครับ รวมทั้ง อายุในการจัดเก็บกี่ปีนะครับนะดังนั้น ในการตรวจนะครับในการตรวจ vertical นะฮะ ให้คุณเขียนให้ครบทั้ง 11 ข้อนะครับนะซึ่งข้อที่สำคัญ นะข้อที่สำคัญที่สุดคือข้อที่ 7 ข้อที่ 7 คือนะฮะเป็นการตรวจความสามารถของเขาว่าเขาได้ทำการทดสอบหรือสอบเทียบ ตรงกับเอกสารที่ระบุไว้หรือเปล่านะโดยการให้เขาทำให้เราดูนะครับ นะส่วนข้ออื่นๆนะฮะนะข้อที่ 1 2 3 4 5 6 8 9 10 11เนี่ย ก็จะเน้นเป็นคำถามแบบปิดนะก็คือขอดูเรื่องของบันทึกหลักฐานต่างๆ หรืออาจจะมีคำถามแบบเปิดบ้างนะในบางข้อนะครับ นะดังนั้นนะครับ ถ้า สมมุติคุณจะต้องทำในเรื่องของการตรวจ vertical สัก1 test method เนาะหรือ1 calibration method นะครับ คุณจะตรวจอะไรบ้างนะครับทีนี้ ก่อนที่จะให้เราตั้งคำถามนะครับ เดี๋ยวอาจารย์อธิบายในส่วนของข้อ 1 เพิ่มอีกหน่อยนะฮะเมื่อกี้ข้อ 1 ยังไม่ได้อธิบาย detail เพิ่มเนาะ การทบทวนใบคำร้องในข้อนี้คืออะไรนะครับ นะเบื้องต้นเนี่ยให้เราดู customer requirement ก่อนเนาะ customer requirement ครับว่าเงื่อนไขของลูกค้านะครับ ลูกค้ามีข้อกำหนดมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะที่ลูกค้าแจ้งมา เช่น ลูกค้าบอกว่าขอ report ภายใน 5 วัน ภายใน 10 วันนะครับ เราสามารถที่จะ support ได้หรือไม่นะ มีการตกลงในเรื่องของการส่ง report กันยังไงนะครับ รวมทั้งในใบคำร้องครับ ในใบคำร้องที่เราให้ลูกค้ากรอกมาครับ เราจะต้องมีการตรวจจุดไหนบ้างนะที่มันเป็นจุดสำคัญ เช่นบันทึกการทบทวนของเรานะครับ ว่าเราพร้อมหรือไม่พร้อมนะครับสองสภาพตัวอย่างนะมัน normal หรือ abnormal นะครับดังนั้น ในใบคำร้องครับ คุณอาจจะระบุเป็นหัวข้อย่อยก็ได้ครับว่าในใบคำร้องที่เรารับมาเนี่ยนะจุดที่เราจะตรวจในใบคำร้องครับ1 2 3 4มีอะไรบ้างนะครับนะตรวจความถูกต้องในข้อมูลที่ระบุอยู่ในใบคำร้อง เช่น จะต้องมีชื่อ จะต้องมี การระบุมาตรฐานในการตรวจ มีผลการทบทวน มีระบุ ชื่อผู้ทดสอบไอ้ว่านไปครับนะดังนั้นข้อมูลที่อยู่ในใบคำร้องครับ ที่เราจะตรวจนะ ข้อมูลหลักๆนะครับมีอะไรบ้างนะครับ ตรวจความถูกต้องก็อาจจะทำเป็นหัวข้อเล็กอาจจะทำเป็นหัวข้อย่อยก็ได้ครับดังนั้นข้อที่ 1 คุณอาจจะตั้งว่า ตรวจสอบความถูกต้องของใบคำร้องนะครับ เช่น 1 ต้องมีชื่อ Product 2 มีแบบผลิต 3 มีเรื่องของ การทบทวนความพร้อม 4 มีการทบทวนสภาพตัวอย่างอะไรว่าไปนะครับ นะ อันนี้คือข้อที่1นะครับ ส่วนข้อ 2 กับข้อ 3 ก็อย่างที่อาจารย์อธิบายไปเมื่อกี้ นะข้อ 2 ก็ขอดูหลักฐานการตรวจสอบตัวอย่างนะครับว่ามันปกติหรือผิดปกติ ข้อ 3 ก็ขอดูเรื่องของการชี้บ่งตัวอย่างนะครับ ซึ่งเราอาจจะไปดูที่ห้องแลบเลยก็ได้นะข้อ 4 ก็ขอดูหลักฐานในเรื่องของไอใบ cer แล้วก็การมอบหมายงานครับ ข้อ 5 ก็ดูในเรื่องของการบันทึกอุณหภูมิความชื้น นะที่จะต้องมีการควบคุมในระหว่างการทดสอบหรือสอบเทียบ ข้อ 6 ขอดูผลการทดสอบเครื่องมือนะข้อ 7 ก็ให้เจ้าที่ทำการทดสอบหรือสอบเทียบให้เราดูนะครับ ส่วน 8 9 10 11 ก็อย่างที่อาจารย์อธิบายไปเมื่อกี้เนาะอาจารย์ ไม่อยากอธิบายเยอะครับ เหมือนกับเฉลยให้เราเลยนะครับนะโอเค ทีนี้นะครับ มีตัวอย่างให้ดูนิดนึงนะ แต่เป็นตัวอย่างที่ไม่เชิงเป็นคำถามนะครับ เป็นตัวอย่างที่ให้เราดูว่า ถ้าจะตรวจข้อที่ 7.1 เนาะเราจะดูอะไรบ้างนะครับ ข้อที่ ตรวจในส่วนที่1นะดูอะไรบ้าง ส่วนที่ 2 ดูอะไร ส่วนที่ 3 ดูอะไรนะครับ เป็น guideline ได้เนาะเลยอยู่ในหน้านี้ครับ นี่เลยนะครับ เนี่ยเป็น guideline นะครับ ในเรื่องของการสุ่มตัวอย่าง ในตัวอย่างนี้นะครับ ข้อที่4เนาะอันนี้ไม่ต้องครับ เราไม่มีสุ่มตัวอย่างเนาะ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นหัวข้อนะครับอย่าง 7.1 ก็การทบทวนเนาะการทบทวนคำขอนั่นนู่นนี่ครับ ใช้ตัวนี้เป็น guideline ได้ครับว่า หัวข้อที่เราจะตรวจนะครับอย่างที่อาจารย์อธิบายไปเมื่อกี้ หัวข้อที่เราจะตรวจนะครับของแต่ละข้อย่อยเนี่ยมีอะไรบ้างนะ ถ้าฟังอาจารย์เมื่อกี้ฟังไม่ทันนะครับหรือ นะครับอาจจะ ฟังไม่ครบนะครับ นะหรืออาจจะจดไม่ทันแล้วกันเนาะก็ดูหน้านี้ประกอบนะครับว่าในแต่ละส่วนที่อาจารย์พูดเมื่อกี้นะวิธีการดูคุณก็ดูนะดูข้อย่อยนะดูข้อย่อยต่างๆนะครับ นะดูข้อย่อยต่างๆนะครับ แล้วก็เอามาตั้งเป็นคำถามเนาะคำถามก็ตั้งง่ายๆเลยนะครับนะเน้นขอดู นะเน้นขอดูให้อธิบายนะครับแล้วก็ทำให้ดูนะ อ่ะโอเคนะครับดังนั้นให้ทุกท่านนะครับ ลองเขียน Vertical audit checklist กับ กระบวนการทดสอบหรือสอบเทียบสัก1 method นะครับสัก1 method นะหรือ1 parameter ก็ได้นะครับท่านใดที่ ไม่ได้อยู่ในส่วนของ lab โดยตรงนะครับแต่วันนี้ จะต้อง แต่วันนี้ครับที่มาเรียนเพราะเพื่อที่จะเป็น auditor เนาะ ก็ลองนึก นะครับลองนึกตาม step นี้แล้วกันนะครับนะ ลองเขียนดูนะครับเอาเท่าที่ได้นะครับแต่ถ้าท่านใดที่มาจากห้องแลบโดยตรงนะจะเป็นเจ้าที่ทดสอบหรือเจ้าที่สอบเทียบนะครับ ผมเชื่อว่าคำถามทั้ง11ข้อนะครับคุณเขียนได้สบายเลยเพราะมันเป็นงานที่คุณทำอยู่แล้วเป็นประจำทุกวันนะครับ โอเค อาจารย์ให้เวลา15นาทีโดยประมาณ20นาทีเนาะ20นาทีนะครับ ลองเขียนดูนะครับแล้วก็ ถ้าสะดวกส่งมาให้อาจารย์ตรวจก็นะครับส่งมาเลยทางแชทก็ได้นะครับ ทางไลน์ก็ได้นะครับโอเคครับ10-20 นาทีครับลองเขียนดูครับ